สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว <laughs> หาแนวอยู่แนวกินก่อนครับ อืมตำมะฮุ่งครับเมนู ทอดไข่
ตำอีกแล้วครับบักหุ่งตำอีกแล้ว
ตำอีกแล้ว <laughs> ข่าวความเคลื่อนไหวอันบ่ค่อยได้ถ่ายนะครับช่วงนี้ ช่วงยุค คือรู้ๆกันครับก็เลยถ่าย คือสิถ่ายบ่ได้นะครับก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายนะครับ
ได้บ่ได้
เอากสิถ่ายแนวอยู่แนวกินนี่แหละครับ <laughs> เผ็ดๆบ่
เอาแบบขาโควิดไปเลย
โอ้ เผ็ดกับขี้มูกไหลแล้ว
เทียมนี่ใส่มา หากระเทียมกันครับหากระเทียมกัน
กระเทียมหน้าบ้านเด้ค่ะนี่นี่นี่ทางนี้เดี๋ยว นี่บ่ ถ้าบ่มีก็เดินไปหน้าบ้าน
มีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่
อืม โอ้เสียงทางพุ่น กำลังล่องแซก เมื่อคืนเห็นมังนาวนี่ใหญ่ๆไปใช่แล้วเนาะมังนาว หน่วย
พี่บ่
เฮ้ย
ใหญ่ใหญ่กว่านี้บ่
ใหญ่กว่านี้อีกพี่
ไม่
ถ่ายรูปไว้อยู่ <laughs> อืม
บักนาวอิหยังมันหน่วยใหญ่ก็รู้
มังนาวหรือหมักอย่างเนาะเขาเอิ้น
บักเวอร์บ่
มักมักเวอร์บ่มันคือใหญ่
แม่นบ่ คันหน่วยใหญ่ปานนั้น
อืม โอ้หมกม่วง เป็นแต่จวดแท้เนาะหมกม่วงก็ได้
จะจวดเนาะจวดตัว กินแล้ว
เนาะกินข้าวแล้วจังจวดหมกม่วงต่อ
แม่นครับ ขาโควิดไปเลยเนาะ
เอามะม่วงแก้วมาตำบ่ฮะ
คือครับ
อืมพุ่นหน้า
ต้นใดบักม่วงแก้ว
พุ่น
ต้นข้างหน้า
ข้างหน้าพุ่นละ
ทำยัง
โอ้
ตำบักหุ่งครับพ่อ
มามาจีตำ
อืม
ตำตำให้แซ่บมาตำให้บ่ธรรมดา
เอามือสมังบ่ตำ
จานสมบัติสิโซ่ฝีมือ
นี่
แม่บอกพี่แข็งปะ
เอาตำเป็นตำจังสีได้บ่เฮ้ยจังได
แม่นครับแม่นจั่งซั้นเลย
เออตำทั้งหน่วยเลยเนาะ
เออครับเออตามทั้งหน่วย
บ่ต้องฟักบ่ต้องยำเลยครับตำจั่งซั้นเลย
ตำจังสีเลยเด้อ เออตำหุ่งมันจะได้เออมันจะได้กินโดน
ตามทั้งหน่วย
เขาจั่งว่าตำบักหุ่ง
ต้อง แต่ว่าต้องตำให้แตกได้ป่ะนี่
เออบ่ละเอาโคโลงสิละมันจะได้คุมันยังประหยัด
อาศัยสูตรน้ำเอา
ไอ้ผู้เฒ่าน่ะทำตำ
เออ
ใส่ผู้เฒ่าโลดสู
ผู้เฒ่าจังตำแซ่บ
ใส่ผู้เฒ่าเอาเองโลด
ว่าย แซ่บ
สูตร <laughs> สูตรโบราณ
นี่นี่กระเทียม
บ่เผ็ดบ่หือบ่เผ็ดบ่อ๋อ
ใส่จานแม่หรอน่าจะล่างไม่ให้แล้วก็ได้หรอก ถอดไปใครอ่ะ
บ่ครับ
แม่ว่าไปใคร แซ่บ
โอ้
ถือพายุมาเธอเดียวไปหมดเลยผม
แม่ยังก่อ
พายุฤดูร้อนแล้วครับหอบร้านผมไปพูดนี่แท้วะ
ไฟแนวไหนก่อ
ฮะ
พายุ
ไฟอยู่
พายุฤดูร้อนเลยบาง
พายุ
ร้อน
กว่าผมสิมาเสียอีสาน
เอาหอบเฮียนไปเบิดบ่
หอบไปเบิดหอบร้านผมไปเบิดเลย
โอ้
มึงหนาเนาะ
หอบไปเบิดเลยที่พ่อบาท
หอบไปเบิดเลยไอ้งูในเงี้ย
มูลทั้งเฮือนทั้งอันนี้บ่ทั้งร้าน
บ่ถึงแต่ร้านซื้อเฮียนบ่นั่น เฮียนบ่ไปไหนขอกไก่ ขอกไก่ครับอันร้านผมเราไป
ไก่ก็มีบ่ไก่ตีติ
ครับ
เลี้ยงไก่ตีอีกบ่
เลี้ยงไก่ตี
อ๋อ
เอาตอนใส่น้ำว่า
เออ
ฉีกปลาแดกตอนเลยเฮา
โอ้ยตำหมูม่วงมันเลยสีปลาแดกตอนล่ะ
ปลาแดกนัว
ปลาแดกยายได้เฮ็ดมาให้ยายยี่เฮ็ดมาให้
เฮ้ยละครับ
อีกโอ้ยตำหมูม่วงคือหอจานนุ่มมาสั่น
อืม
โอ้โหแต่คุณลองแซก หน้าบ้านบุญหลง
โอ้รส รสอร่อยใช่
โอ้ แนวส่อง
มะเขือเหรียญ ห้อยตำ แซ่บบ่แซ่บจน ห้อยคนมัน ว่าได้ขายทุกมือได้ตำหุง คกละคกละคกละสามบาท อยู่บ้าน
โอ้โห
อยู่บ้านคกละสามบาทก้อยขมต้มแซ่บลูกขายหกสิบบาท
ครับ
บาทนี้เนื้อมันแพงบาทนี้บ่ไหววะ
ทอดไข่ทรงเครื่อง
ใส่หัวหอมนำครับมันจั่งแซ่บ
อืม ใส่พริกดิบบ่
พริกดิบใส่อยู่บ่
ต้องเป็นพริกอ่อนได้จังแซ่บ
แม่น
เอาแซ่บพอดี โอ้กลิ่นมากเลย
ว้าย บ่ซีมนี่นี่
โอ้ยนัวขนาด
ปกปกติตำบักหุ่งขายนี่บ่มีซีมเด้คันเพราะว่าแต่พอน้ำปลาแดกเขาต้มเอานะเขาปรุงเอา
ผงว่าไงเนาะ
อืม
เด้ เด้
ผงชูรสไหมครับ
นี่เด้นี่กระปุกก็ดีนี่
นี่
โอ้เสียน้ำกูทูดีใช่ปะ
อืม
แน่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ห้ามชิม
บ่ต้องซีมหรอกเนาะ
ครับ คิดว่า
บ่ซีมเลยเพราะว่าตำให้ลูกค้าบ่มีซีม ให้ลูกค้าซีมบ่ เอาเทียมมันเค็มว่ะ เพราะปลาแดกมันบ่บ่บ่ได้ต้ม
ปลาแดกอืมแม่น
ปลาแดกเฮาติ
อืม
เข้มอยู่แล้ว
อืมโอเค
พอดีเลยว่ะ
พอดีเข้ม
พอดีแซ่บ นี่หน้าตามันเป็นจังซี่
อืม
น้ำมันอยู่ไสเนาะ ผม
เชื่อเราต้องมีคนอยากนำเฮาเนี่ย
ครับ โอ้ทอดไข่ทั้งพุ่น
อืม พอละพอละใส่น้ำมันหลายๆ เอา
ฟัน พื้นพอฟันไม่นี่อาจจะมีสิบสี่สิบห้าผมว่าอาจารย์
บ่
ครับเลขเล่าเลข
อีกแล้วบ่
ฮานอยเฮา ตอนเห็นผู้
งวดก่อนงวดก่อนผมซื้ออยู่สิบสี่ สิบห้า
เห็นผู้ชายสำน้อยล่ะมักออกให้ดอกอันสิบสี่สิบห้านี่
บ่
ครับ ประจำ
ทอดไข่ทอดไข่
เออ
อืมเปิดแก๊สแล้วบ่
เปิดเลยเด้ครับ
เปิดแล้ว หัวนั่นเลยค่ะ
อ๋อตัวนี้ละหัวนี่ละคมน้ำเนี่ยเวลาเอาเปิดของคมน้ำ
ผมเด้ อืม
อืม เปิดแก๊สบ่ติดบ่ได้เมียบ่ดี
เปิดแล้ว
มิดจัด
เปิดแล้ว หาแม่รู้มันจะเปิดบ่
มันต้องกดว่าวเด้กดแล้วบ่ โอ้ยว่าแล้วเฮ้ยบ่
บ่ได้เปิดวาล์วบ่
โอ้มันกดรุ่นมันมีว่าวเด้อาจารย์
รุ่นนี้ว่าว
เราต้องกดว่าวนี่ว่าวน้อยๆนี่
อืมนี่ครับรุ่น
พออยู่เฮือน แม่เฮ็ดตามสั่งขาย โอ้ลงไปแล้วจะฟูแล้วไอ้ฟู
โอ้ยดาบบ่ทัน
โอ้ยน้ำก็
บ่ทันได้ฮ้อน
ฮ้อนอยู่
บ่ฮ้อนอ๋อพลาดแล้วเอาเอาตั้งรักตั้งรักใหม่
ลองลองลองเบิ่งซื่อ ลองเบิ่ง
ให้
ลองเบิ่งเอา
ซื่อ
ฮ้อนก่อน
หน่อยๆแม่สิปั๊บ
โอ้นี่คือการลองเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวให้ไฟ
นี่คือการลอง
อันนั้นก่อน
เดี๋ยวเรามันจะอบน้ำมันน้ำ
เตาอันนี้แต่เก่ามันฮ้อนไวนะ
กระทะแล้วมันหนา
เป็นนำกระทะติ
เออกันกระทะบามันจวดเข้าเดี๋ยวเข้าแล้ว
ทันได้ฟู
เร่งไฟขึ้น ให้มันฮ้อนก่อนจะลด
เนี่ย
อืมนี่ละ เวลาเขาเฮ็ดขายเขาก็เร่งไฟขึ้นนี่แหละมันเซ็ตเร็ว
อืม
เสียงมาแล้ว โอ้ลงไปแล้วทอดไข่ ทอดไข่ทำมะฮุง
สุดยอด
รอบบ่ายทำมะม่วงวันนี้เอา
รอไปตำบักม่วงเลย อ่าเป็นตาแซ่บ
สุกแล้ว
สุกแล้วครับสุกแล้ว
โอ้
เหลืองอุ้ยหุยเออ
หอม หอมขนาดตำมะฮุงโอ้ยในการในการ
หอมห่วยห่วย มับ
อืม
เนี่ย
หอมแล้ว
ไปครับบาทนี้ ด้วย
นะครับข้าวเจ้าก็มี ข้าวเหนียวก็มี โอ้โหสองนาทีก่อน
เป็นไหน
โอ
ตรงมีคนหิว้น้ำเฮาเนี่ยมาหอย
นัวแน่นอนสังเกต
อืม
นี่โอ้เข้ากันเลย
สังเกตที่สีบักพริกนะครับ
เนี่ย
โอ้ย้อนแสง
ตำสามคนพุ่นเนาะ
ครับ
กองเสียผู้หนึง
อืมผู้นึงปอกเนาะ
โอ้เห็น
ที่เราไปตำเป็นหน่วย
อืม
โอ้ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนโอ้
มันก็ปรุงนี่
ฮ้อน
มันหอนเหรอ
มาทานปะ พอพอเพชรก็นี่ โอ้สีหิวจัง
อืม
จะเป็นอยากหายโควิดมั้ยวะ กินเราเลย แอลกอฮอล์ล้างตัว
เราเอาแอลกอฮอล์เนี่ยเราเนี่ยเขาบอกแก้โควิดได้
ไม่ได้บ่อยป่ะ
โควิดต้องแอลกอฮอล์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเด้
แมน
เรากินต้องกินเหล้าขาวสองขวดเป็นแปดสิบ
สองขวดแปดสิบเนาะ
อืมแม่นครับ
โอ้
กินเหล้าขาวสองขวด
ไม่ไม่รู้นะแต่ว่าผมผมผมก่ายแปดสิบ แต่ตอนนี้กินนะ สาวงนกเวกเล็ก
เอาครับพี่น้องขออนุญาตกินข้าวครับวันนี้เอาไว้สำนี้ครับผม
ครับ
ส่องบ่เห็นครับมืดย้อนแสงคุณ
ตอนกาแฟอยู่
อืม
ถือเลย
ตอนไปแดก
บทบทบทดูตอนปลาแดกนะครับ
อืม
เนี่ย ปลาปลาก็เอิ้นปลายังก่อนพูดกิน
ปลากระดี
ปลาคดี
แบบที่เดือด
ปลาขี้เดือด
ปลาขี้เดือด โอ้ใช่เลยครับ เอฟ ซี เมื่อกล่องฟังทางนี้เด้อ
เอฟซี
เขาเขาเขายังเขายังโสดอยู่